โอ้ยนี่มันไมค์อะไรบ้างเนี่ย เยอะเหลือเกิน เลือกใช้ไม่ถูกเลย
ไม่ต้องงง ไมค์แต่ละประเภทมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน แล้วเดี๋ยวแต่ละประเภทจะใช้งานแบบไหนบ้างไปดูกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเนตตี้จาก Aiman Studio นะคะ คลิปนี้นัทก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลย ว่าไมค์เนี่ยมีกี่แบบแล้วแต่ละแบบนะคะ แตกต่างกันยังไงบ้าง ซึ่งไมค์ของร้าน Aiman Shop ของเรานะคะ ก็มีถึง สี่ ประเภทกันเลยทีเดียว แล้วเราก็แบ่งตามรูปแบบไมค์นะคะ ออกเป็นไมค์ลาวาเลีย ไมค์ wireless ไมค์ shotgun แล้วก็ไมค์ตั้งโต๊ะค่ะ ก็จะมีที่ใช้ได้ทั้งกับกล้อง มือถือ คอม แล้วก็โน้ตบุ๊กเลยค่ะ มาที่ไมค์ประเภทแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยไมค์ลาวาเลียนั่นเองค่ะทุกคนหรือว่าไมค์มีสายแบบติดปกเสื้อนะคะ ไมค์ชนิดนี้นะคะ ก็จะรับเสียงได้รอบทิศทางเลย เน้นรับเสียงพูดแล้วก็เสียงที่อยู่ใกล้ๆเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตัวไมค์เนี่ยอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดเสียงหรือว่าปากของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใช้ในงานที่เน้นรับเสียงพูดหรือว่าเสียงของพิธีกรเป็นหลักเนี่ย ไมค์ตัวนี้ก็จะให้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็คมชัดมากๆเลยค่ะ หรือว่าออกไปถ่าย vlog ข้างนอกสถานที่แล้วมีเสียงลมหรือว่าเสียงรบกวนเยอะนะคะ ไมค์ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วราคาของไมค์ประเภทลาวาเลียนะคะ ก็อยู่ที่แค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ถือว่าเหมาะแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างผลลัพธ์การใช้งานและเสียงที่ได้จากไมค์ลาวาเลียกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือเสียงจากการที่ไม่ได้ใช้ไมค์นะคะทุกคน แล้วเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสียงจากการใช้ไมค์ ยู วัน เลยค่ะทุกคน ไมค์ประเภทถัดไปนะคะ นั่นก็คือไมค์ wireless นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งไมค์ wireless นะคะ ก็เป็นไมค์ไร้สายแบบติดปกเสื้อนั่นเองค่ะ คุณสมบัติคร่าวๆนะคะ ก็จะเหมือนกับไมค์ลาวาเลียเลยค่ะ ก็คือรับเสียงได้รอบทิศทางนะคะ แต่ว่าก็ยังเน้นรับเสียงพูดเป็นหลักค่ะ แต่ด้วยความที่เขาไร้สายนะคะ ก็เลยทำให้สะดวกแล้วก็คล่องตัวมากกว่าค่ะ ตัวพิธีกรนะคะก็จะสามารถขยับท่าทางได้อย่างอิสระเลยค่ะ โดยที่ไม่ติดปัญหาสายยาวไม่พอพันกันหรือว่าสะดุดหกล้มค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะมากๆสำหรับออกไปถ่าย vlog แบบ adventure หรือว่าใช้ movement เยอะๆนะคะ แล้วด้วยความที่ไมค์ไร้สายเขาใช้การส่งสัญญาณแบบ wireless นะคะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องความเสถียรของสัญญาณนิดนึงค่ะ เพราะเวลาที่เราออกไปถ่ายงานนอกสถานที่เนี่ยก็อาจจะมีคลื่นเสียงเข้ามารบกวนได้นะคะทำให้สัญญาณของไมค์เนี่ยติดขัดหรือว่าสะดุดไปบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าไมค์ wireless ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีช่องหูฟังมาเพื่อมอนิเตอร์เสียงค่ะ เราก็จะสามารถเช็คเสียงขณะที่ถ่ายได้เลยค่ะ ว่าเสียงของเราเนี่ยขาดหายหรือว่าสะดุดไปช่วงไหนบ้างหรือเปล่า ในส่วนของราคาไมค์ wireless นะคะ ก็จะเป็นไมค์ประเภทที่มีราคาสูงที่สุดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่หลักพันขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรูปแบบการใช้งานและเสียงที่ได้จากการใช้ไมค์ตัวนี้กันเลยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับผมจะมาทดสอบระยะการใช้งานของ Rode Wireless Go สอง ตัวนี้นะครับว่าจะใช้งานได้ไกลขนาดไหนนะครับ ก็ระยะการใช้งานนะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กว้างโล่งแจ้งนะครับ ผมว่าน่าจะใช้ได้ประมาณ สองร้อย เมตรเลยนะครับผม
ไมค์ประเภทที่สามนะคะ นั่นก็คือนี่เลยไมค์ shotgun นั่นเองค่ะทุกคน ไมค์ shotgun นะคะก็คือไมค์ติดหัวกล้องนั่นเองค่ะ มีองศาการรับเสียงแบบ cardioid หรือว่าเน้นรับเสียงจากทิศทางด้านหน้าเป็นหลักนะคะ ระยะการรับเสียงของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จุดเด่นของไมค์ shotgun นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่นำมาติดกับหัวกล้องนะคะ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีน้ำหนักที่เบาเพิ่มความคล่องตัวให้กับตากล้องด้วยนะคะ เขาก็เลยเป็นที่นิยมมากๆค่ะสำหรับ Youtuber ที่เอาไปถ่าย vlog ข้างนอกค่ะ แล้วราคาของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันเท่านั้นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรูปแบบการใช้งานและเสียงที่ได้จากไมค์ตัวนี้กันเลยค่ะ
นี่เป็นเสียงที่ได้จากการไม่ใช้ไมค์นะครับ นี่เป็นเสียงที่ได้จากการใช้งานไมค์ Boya บี เอ็ม สามศูนย์สามหนึ่ง บริเวณริมคลองนะครับ
ไมค์ประเภทสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือไมค์ตั้งโต๊ะนั่นเองค่ะ หรือว่าสตูดิโอไมโครโฟนนะคะ เป็นไมค์ที่รองรับการทำคอนเทนต์ได้สารพัดอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอัดเสียงร้อง เสียงดนตรีทำพอดแคสต์หรือว่าทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ เพราะว่าไมค์ชนิดนี้เนี่ยเขามีความ sensitive ในการรับเสียงที่สูงมากๆ แล้วก็ละเอียดมากๆค่ะ เวลาใช้งานนะคะ จึงเหมาะกับการใช้งานในห้องสตูดิโอตามชื่อเลยค่ะ เน้นห้องที่เก็บเสียงได้ดีนะคะ อย่างเสียงแอร์เนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะนอกจากนี้นะคะ ไมค์ตั้งโต๊ะในบางรุ่นเนี่ยก็ยังสามารถปรับองศาการรับเสียงได้ตั้งแต่ สามถึงสี่ แบบเลยค่ะ ให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแรกนะคะ แบบ cardioid ค่ะ ก็จะเน้นรับเสียงจากทิศทางด้านหน้าเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานแบบร้องเพลงค่ะ แบบที่สองนะคะ แบบ bidirectional ค่ะ ก็คือจะเป็นการรับเสียงจากหน้าหลังนะคะ เหมาะกับการใช้งานแบบสัมภาษณ์ค่ะแบบที่สามจะเป็นแบบ omnidirectional ค่ะ แบบนี้นะคะก็จะเน้นรับเสียงได้รอบทิศทางเลยค่ะ เหมาะกับการใช้งานแบบประชุมนะคะ หรือว่าตั้งแต่สองคนขึ้นไป แบบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นแบบสเตอริโอค่ะ เป็นการรับเสียงแบบซ้ายไปขวานั่นเอง ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะเหมาะมากๆกับการใช้งาน เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะทุกคน เพราะว่าสามารถเล่นเสียงจากหูซ้ายไปหูขวาแล้วก็หูขวามาหูซ้ายได้นะคะ เพิ่มอรรถรสให้ผู้ฟังได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วในส่วนของราคาไมค์ตั้งโต๊ะนะคะ ก็จะสูงพอๆกับไมค์ wireless เลยค่ะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความละเอียดของเสียงแล้วก็ความหลากหลายขององศาการรับเสียงค่ะ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงา อยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จัก แต่ไม่รู้ความหมายของมัน
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับความแตกต่างของไมค์ทั้งสี่ประเภท แล้วไมค์รุ่นไหนนะคะ ที่หัวเชื่อมต่อไม่ตรงกับอุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะใช้งานเนี่ย ก็สามารถหาหัวแปลงมาเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นั้นๆได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการใช้งานกับไมค์ประเภทไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรุ่นไมค์เพิ่มเติมได้กับทางแอดมินของเราที่เพจเลนส์มือถือขาตั้งกล้องเลยค่ะ หรือจะเข้ามาลองเล่นสินค้าจริงก็ได้นะคะ ที่หน้าร้าน Aiman shop เลยค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะแนทจะมาตอบคำถามอะไรที่เพื่อนๆสงสัยอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้ที่ช่อง Aiman Studio อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดไอเทมอะไรดีๆจากแนทนะคะ คลิปนี้แนทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย